เป็นผลงานที่ผมไปแทงกบมาในย่ำค่ำคืนนี้นะครับ อันนี้คือกบภูเขานะไม่ใช่กบนานะครับ ถ้ากบนามันก็จะเป็นตัวอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวกบภูเขาเนี่ยนะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยคือมันจะเป็นผิวแบบนี้นะครับ แล้วก็ใต้ท้องเขาลักษณะแบบนี้แล้วก็ขาจะยาวเป็นเอกลักษณ์นะครับ เวลาส่องไปนี่ตาแววเลย เมื่อหลายเดือนก่อนนะหรือว่าเป็นน่าจะปี2 ปีที่แล้วเนี่ยที่เบตงนะครับตัวประมาณน่าโลหรือ2 โลนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่จากการที่ผมเคยไปถามชาวบ้านนะครับ ที่อยู่เบตงหรือว่าทานโตนะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ คือกบภูเขานี่แหละนะครับ ไปเจอตัว20 โล
อืม
ถ้าเกิดว่าคนทางโซนนู้นหรือว่าคนที่อื่นฟังเนี่ยก็อาจจะว่าหาผมโม้หรือว่าชาวบ้านพูดเกินจริง แต่ถ้าชาวบ้านอยู่ที่เบตงทานโต
อืม
ถ้าเกิดว่าไปพูดอย่างนี้คือเขาจะตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจริงเป็นเรื่องจริงนะครับ
ครับ
อันนี้คือตัวเล็กๆนะ คิดดูนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเจอแบบนี้ตัวใหญ่ๆ20 โลนะครับ ตานี่คงจะแววขนาดไหน แล้วก็ตัวแบบโอ้20 โลน่าจะเป็นเด็กนะถ้าเป็นเท่าตัวเด็กอ่ะ ก็คิดเอาแล้วกัน20 โลมันตัวใหญ่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็เหลือประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็นพื้นที่ที่อยู่ไม่ใช่อำเภอทานโตเบตงนะก็จะรุ่นนี้นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับก็คือที่อำเภอทานโตและเบตงเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้เท่าฝ่ามือเลย ที่ว่าใหญ่สุดที่ว่าหาได้นะครับ
ใช่ ครับ
แต่ไอ้20 โลที่ผมพูดเมื่อกี้นั่นก็คือว่าก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ใครจะไปเจออีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้มาอวดรู้อะไรนะก็คือว่าเป็นการมาพูดคุยกันนะครับ แค่นั้นเองครับ ขอบคุณมากครับ